ผมก็ไปครับ
ผมก็ยังไม่รู้ครับ
เออ
เอาเลยพี่
อ่ะนี่คือเพิ่งกลับมาใช่ไหม
เพิ่งกลับมา
ไปไปต่างประเทศมา ไปเกาหลีมา ที่ไปเดบิวต์เนี่ย
อ๋อใช่ครับไปมาหลายที่จนงงว่าล่าสุดผมไปไหนมานะ
อ่ะล่าสุดไปไหนล่าสุดไปไหนมา
อ่ะอ่ะอ่ะล่าสุดไปไหนมาลูก
หนูมาจากไหน
จำได้ปะ
บ้าน
มาจากบ้านจากบ้าน
ล่าสุดไปคอนเสิร์ตที่มาเก๊ามา
อ๋อ
ใช่ครับไปทุกเดือนเลยจนแบบว่างงไทม์ไลน์ครับแต่ล่าสุดไปมาเก๊ามาครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบว่า on tour เลย
ใช่ครับเอ่อทัวร์คอน Dreamcatcher ครับ ก็เป็นที่ที่สี่ก็ที่คือที่มาเก๊าครับใช่ ก็หลังจากนี้ <coughs> ตอนนี้ก็อาจจะเบรกไว้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีก สอง เดือนอาจจะมีคอนเสิร์ตคู่ของผมกับเฮีย
ว้า
ใช่ครับ เราก็จะไปโฟกัสตรงนั้นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นจะมี Dreamcatcher อีกหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ครับ ถ้าทุกคนยังอยากดูอยู่
อันนี้บอกได้แล้วว่ามีคอนเสิร์ตแบบนี้แล้ว
อ่ะขายบัตร
บอกอ๋อใช่จะขายบัตรวัน
บอกไปแล้วด้วย
<laughs> บอกไปแล้วด้วย จะขายบัตรวันที่ หก กันยาครับ
อืม
อืม
ถือว่าเป็น ครั้งแรกปะ
ครั้งที่สองครับ เพราะว่าครั้งแรกจัดไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ แล้วก็ครั้งปีที่แล้วจัดคอนเดี่ยว ปีนี้เราก็เลยมาจัดคอนคู่
อ่า
ครับ
จริงๆพอมันกลับมาคู่กันโจทย์มันยิ่งหนักกว่าเดิมมันยากไหมสำหรับเราที่ต้อง create อะไรใหม่
อืม ก็ยากเหมือนกันครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่จัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยผมอ่ะจะแบบไปหลายแนวมากหลาย way มาก
ไม่ได้เว
ใช่
เยอะมากเดาไม่ถูกแล้ว
คือไปทุกแบบทุกแบบเลยครับ ใช่ไม่ว่าจะคอนคู่คอนเดี่ยวคือหลายแนวเพลงหลายภาษาแล้วก็ มีทั้งเท่สวย น่ารัก เต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยคือไปทำมาเยอะแล้วจนครั้งนี้ก็คือมันก็ยากเหมือนกันครับว่าเราจะทำอะไรใหม่ ๆ ให้ทุกคนดูดีล่ะ
ๆอ่ามันเหลือเพื่อชีวิตกับร้องกับลูก
อืม
ได้ไหมพอไหวไหม
เพื่อชีวิตไอ้ที่ผมฟังตั้งแต่เด็กแล้วนะคะเพื่อชีวิตเพราะ
เออ
เออ
ว่าเพราะป๊าเปิดครับ
เออ
ลองไหม
ใช่
เพลงอะไร
ลองไหม
พ่อชอบ
เพลงอะไร
บัวลอย
บัวลอยเงี้ยเหรอ
บัวลอย
บัวลอยก็เคยฟังครับ
วันที่พบ
แต่พเนจรอะไรอ๋อ พอจะรู้อยู่นะครับแต่ร้องไม่ได้หรอกครับแต่ว่าจะรู้อยู่
ก็ก็ต้องรอติดตามนะว่าจะได้เป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับแต่ผมว่าอย่าคาดหวังว่าจะมีเพลงเพื่อชีวิตในคอนเลยครับ <laughs> มัน
ทำไมมันไกลตัวไปเหรอ
ไกลตัวผมไปหน่อยครับไม่ อยู่มา อยู่กับแฟนๆมาสี่ห้าปีนี่ทุกคนไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงเพื่อชีวิตเลย เพราะว่าไม่ใช่แนวผมเลย เลยบอกเลยว่าในคอนนี้ก็คงไม่มีหรอกครับ
ออกตัวไว้ก่อนเลยว่า
อืม
แต่ว่าจะเห็นได้เห็นอะไรบ้างคะเพราะว่าเป็นแบบคอนครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นเอ่อ ซี นุนิว Second Concert Crazy in Love นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ Crazy in Love <coughs> อย่างเป็นความคลั่งรักแต่ว่า
วิอะไรนะข้างหลัง
เป็น
อุ้ย
ใช่ใช่ครับคลั่งรักเพราะว่าก็อยู่อยู่กับเฮียมานานแล้วเลยคิดว่าเอาเป็นคอนเซปต์นี้ละกัน
เขาเป็นคอนเซ็ปต์ประจำเรา
ถ้ายังอ๋ออืมไม่นะ
อะไร
ยังไงไม่แต่ปกติมันก็ดู feel ข้างรักอยู่แล้ว
ปกติก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ แต่ว่าครั้งนี้แบบจะมาคลั่งรักแบบไหน แต่คิดว่ามันมีแบบไฟลุกเลยก็มีครับ ใช่
สีชมพูผสมแดงอย่างนี้เนาะแบบข้างรักสีชมพูแล้วก็แดง
อาจจะสี อาจจะแดงไปเลย
ไฟไหม้เหรอ
แต่ว่ามัน
ไปไหม
มันต้องมี story ต้องมีมือที่สามไหมคะแบบว่า
ที่น้องบอกไฟลุก เฮ้ย คนที่
สร้างเรื่องสร้างราวอะไรเงี้ยเออ
พี่เบลอ๋อเหรออ๋อเหรอ
มือที่เอ่อใครจะรับเล่นเป็นมือที่สามครับ
พี่แจ๊คค่ะ
ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยอะแต่ว่า
พูดเสนอมาคุณพีท
แต่ว่าก็สนุกแน่นอน
ใช่สนุกแน่นอนครับ คือผมอะในหัวมีหลายอย่างมากที่อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
พอมีในใจแล้ว
อืม มีครับ
แล้วบอกเฮียไหมว่าเราอยากทำมัน
บอกเพราะว่าเราก็นั่งนั่งประชุมกันเหมือนกันนะครับคือผมมาชอบอะไรที่มันผาดโผนแต่บางทีก็กลัวว่ามันผาดโผนเกินไป
อ่า ทำไมยังไง ชวนเฮียทำอะไรตีลังกา
แบบ ตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันแบบสูงๆอย่างเงี้ย
แต่ตีลังกาอะไรอย่างนี้เราก็ทำมาหมดแล้วนะ
เออ
โหนสลิงอะไรอย่างเงี้ย
เอาสลิงสลิงแค่แบบปกติก็คือแค่ขึ้นไปไม่ก็บินมันเบ
อ่าอ่า
มันเบไปค่ะมันเบมาก
แล้ว แล้วคือหนูจะทำอะไร
แกะสลิง
หนูจะเอาสลิงออกอย่างเงี้ยไม่ใช่
ถอด
ยากไปยากไป
หรือว่าหนูแบบว่าหนูขายเกมคู่กันแล้วพอถึงเวลาจริงไม่มีหนูกับเฮีย
ไม่มีใครขึ้นเวที
วิทยาไงให้ดูไปจบไปจอย
อะไรวะ
ยากไป
อยากไป
รู้แล้ว หนูควรเล่นตลก ได้กับเฮียเออน่ารักเล่น
เออ
อ๋อทอล์กโชว์เหรอ
ตลกโบ๊ะบาเออ
เออลองไหมลองสมุกบนเวที
ครับ
เป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชวนชื่นชวนยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
คิดงานให้น้อง
เราอยู่ได้
ได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีไหมเป็นไอเดียที่ดีนะ
มีไหมตลกตลกหนูได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าเฮียน่าจะทำได้เพราะว่าเฮียชอบพูดไปเรื่อยครับ
แหม
เฮีย
ไม่ว่าไม่ว่านะไม่นะอะไรนะ
แหม เราก็คนไทยคนหนึ่งมีบัตรประชาชน
สิบสามล่ะ
แต่ผมมา
สิบสามหลักด้วย
ผมพูดไปเรื่อยไม่เก่งแต่เฮียเขาชอบเล่นมุกเขาพูดไปเรื่อย
เออเราก็ร้องเพลงชาติไทยชัดนะ คนไทยด้วยนะเราอ่ะ
แต่ผมก็คนไทยอยู่เหมือนกัน
เออ
อืมสรุปวันนี้มาขายคอนเสิร์ตคู่ของซีนุนิว
เออ
ใช
วัน่นี้
เกริ่นเกริ่นไว้ก่อนเผื่อจะแบบ
เมื่อกี้เราขายคนสุพิดาไปละ
อ่าครับ อืม
ฝากแฟนๆไหมติดตาม
อ่ะ
ครับครอบอ้าว
อันหนูต้อง ไม่หนูต้องต้องให้เห็นมันนี่ที่รักมันจะแบบ
มันมีที่คอด้วยครับ มันมีหนึ่ง สอง และสามเลย
อ่าแล้วคือหนึ่งสองและสามนี่มันมาจาก
คนเดียวกันหมดเลยไหม
คนเดียวหรือเปล่า
มันเป็นเซ็ตเลย
หนึ่งและสองมาจากคนเดียว ส่วนสามอันนี้เป็นของคู่
อ่า
เอา
ใส่คู่กัน
ทำไมวันนี้
อันนี้อวด
เดี๋ยวแป๊บนึงของคู่กันเนี่ยค่ะ
เป็นใส่คู่กันครับ
อ๋อคือวันนี้ทำไมต้องใส่มาครบขนาดนั้นนะคะอวดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จะใส่อันไหนครับ <laughs> อะไรอยู่เนี่ย ก็เออชอบมันสวยครับ ใส่บ่อย
เออ
อืม
ต้องมีของคู่เออ
แต่ปกติเวลาออกคนเดียวอะชอบหยิบ มาใส่ครับ มันมีชิ้นอื่นด้วยก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
คือแผ่นเสียงมันตกร่องเหรอเมื่อกี้คืออะไร
<laughs>
จะได้อุ่นใจเหรอ
จะได้แบบว่า
อุ่นใจไหมก็ เวลามองก็สวยจัง แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรครับ
ชอบของไหมคะชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบของ
ชอบขอ
แล้วคนให้ล่ะ
คนให้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
ทำไมอะ
เขาก็รู้ ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวพี่รอติดตามคอนเสิร์ตเนาะ
ครับ ก็ฝากเอ่อคอนเสิร์ต ซีนุนิวอนาเอ้ยไม่ใช่อนา อนาเท่าไหร่ <laughs> สองปีที่แล้ว ซีนุนิว Second Concert Crazy in Love นะครับ ก็จะจัดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ จัด หนึ่ง วัน แล้วก็จะเปิดขายบัตรวันที่ หก กันยายนนี้ก็คืออีกไม่กี่วันแล้วอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนั่นเองครับ ก็ฝากทุกคน กดบัตรด้วยนะ อยากจะให้ทุกคนได้ไปดู ว่าแบบเราสองคนจะมีโชว์อะไรมาให้ทุกคนดูบ้าง แล้วก็เราก็จะมี guest ด้วย ใช่ครับ ก็รับรองว่าวันนั้นทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แบบ ว้าวเซอร์ไพรส์มากๆแน่นอน อะไรที่เราสองคนไม่เคยทำนะครับ ก็ฝากกดบัตรกันเยอะๆเลย ถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยครับ
เอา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 นี่เลย
อ่าเดี๋ยว
เราเล่นอะไรก่อนที่อยากรู้
มันซ้อมแล้วนะเห็นไปซ้อม
ใช่
ธนูใช่ไหม
ใช่มีมีซ้อมยิงธนูครับ แล้วก็
ซึ่งยิงตีแบบ
ในคลิปก็มี มีตีแบด
บอกว่าซ้อมยิงธนูแต่จริงๆแล้วคือตีแบด
<laughs> คนหนึงลงได้หลายอย่างครับขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเล่นอะไร
อ่า
เออ
แต่ผมเลือกลงสองอย่างนี้เพราะว่าอย่างอื่นไม่อยากเล่นครับไม่ใช่แนวเลยก็คือ ลงเอ่อ ซ้อมยิงธนูก็แข่งยิงธนูซ้อมแบดแล้วก็อาจจะได้ลงแบดหรือเปล่า
อ้าวแล้วธนูที่เราซ้อมมาลูก
ใช่ผม ก็
ก็คือ
อาจจะไม่ได้ลงครับ
แป๊บนึงนะ
<laughs> อาจจะอา
ซ้อมยิงธนู
จจะ
แต่มันไม่ลงเงี้ยหรอ
อ๋อก็คือซ้อมสามอันแล้วค่อยไปอะไรนะไปไปวัดดูว่าเขาจะให้เราผ่านอันไหนเหรอ
อาจจะ รอเล่นไม่ใช่ เออเขาว่าให้เราเลือกว่าเราอยากจะลงอะไรก็คือเราก็เลือกอันที่เราอยากอยากทำแหละ
เออ
จริงๆเลือกเพราะว่าสนองนี้ตัวเองเลยครับคืออยาก คือติดใจยิงธนูตั้งแต่ในซีรีส์ข้ามฟ้าแล้ว แล้วแบบรู้สึกว่าเออมันสนุกจังแล้วก็เราก็พอทำได้นะ
อืม
เพราะว่ากีฬาอย่างอื่นอะไรเงี้ยอย่างบอลอย่างบาสอะไรอย่างเงี้ย คงไม่ใช่แนว ใช่ครับก็เลยเป็นเลือกกีฬาที่อาจจะไม่ต้องขยับตัวเยอะละกัน แต่เน้นความแม่นยำ ซึ่งก็ไม่
คิดว่าแม่นไหม เอาที่ไปซ้อมมา ขิงไปเลยว่าเรา
ไม่
แต่เพื่อนๆบอกว่าเราแบบเราแม่นมากเลยนะ
คือตอนยิงในซีรีส์อะครับมันเป็นธนูอีกแบบนึงซึ่งเราเหมือนแบบถนัดกับอันนั้นไปแล้วอะแต่พอมาเป็นอันเนี้ยมันเป็นธนูที่จริงจังมากเหมือนแข่งแบบโอลิมปิกเบอร์นั้นเลยครับเป็นธนูที่ใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็แบบเขาใช้แข่งกันจริงๆอะแล้วรู้สึกไม่ถนัดแล้วก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับคือก็ไม่รู้ว่าวันยิงจริงอาจจะยิงเข้าหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมแบบโอ้ยยิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยอย่าคาดหวังครับว่าจริงอาจจะไม่เข้าเลยก็ได้แล้วก็มีคนอื่นๆที่วันไปซ้อมด้วยกันนะเห็นว่ายิงได้ยิงดีก็มีครับหลายคนเลย
ก็รอดูวัน
อืม วันเสาร์นี้สามสิบครับใช่ก็คือรวมเด็กทุกคนในค่ายเลยน่าจะสนุกมากๆเลยครับได้เล่นกีฬาได้ทำอะไรใหม่ๆที่แบบเล่นกีฬานี่ใหม่มากทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนุนิวเล่นกีฬาออกกำลังกายเท่าไหร่ในวันนั้นก็จะได้เห็นนะครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เลยอาจจะเห็น
ซึ่งเราจะวิ่งแต่สิบโมงยันสามทุ่ม
<laughs> แต่เตะบอลให้ดูด้วย
ดูนี่
ไม่เตะ
พูดแล้วต้องเตะแล้วต้องเตะแล้ว
ไม่ถ้าเรายิงถ้าเรายิงเข้าเดี๋ยวแม่แม่มีอัดฉีด
ผมพูดเล่นผมไม่ได้ลง
เสียงเพี้ยน
เสียงหลงเลย
จะให้ผมไปเตะบอลหรอน่ากลัวมาก
เออ รับรองนุนิวเตะบอล
ไม่มี
ไม่ได้มันได้หนูพูดไปแล้ว
ให้เฮียเป็นโก
เออ
เราเป็นคนเตะ
เออ
ขอไปวิ่งเล่นอยู่รองั้นผมลงเลยลูกละหมื่น
เมื่อกี้เรายังเสียงบอกว่าไม่ทำเลย
อาจจะเห็นไปวิ่งเล่นข้างสนามแล้วกันอาจจะไม่ได้ลงไปสนามหรอก
เราลองไปเป็นโกดูถ้ายิงไม่ได้
โอ้โหเอาถ้าเขาเตะอัดหน้าผมขึ้นมาล่ะ
ให้เฮียบังไงให้เฮียช่วยบัง
เฮียแหละเขาจะเป็นคนเตะ
เออเลือกไงเลือกโอเคค่ะ
เอาขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตก่อนค่ะ
อ่ะอ่ะ